ชีวิตบ้านนาอยู่ตามประสาป่าดงค่ำลงแล้วก็คง อู้เข้าคัน โอ้เข้าคันนะแน่นั่นนะเนี่ยโอ้ โอ้เข้าคันน้องเฮ้ย โอ้ หลวยร้อยมั้ย เด็กป้นเลยมัด โอ้ไอ้ปนดงไอ้ปนดง โอ้มันเปยมันเปย โอ้ บายจริงนกตองมันเรา เข้ากันก็ยังโอ้นี่ผงพวง ย่าเข้ากัน นี่ผงพวงไอ้ย่าโอ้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  จอดตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ย อืม โอ้ ลูกอึกผมผมร้อยเกิน ลูกอึกลูกอึก เยี่ย โอ้เป็นดอกร้อยเร่งนะมัด ลูกอึกไป ย่า ขึ้นดีจังหน่ารังเนี่ยเขาเรียกว่าปลูกผักข้างเรือนผักปลอดสารพิษอืม บาใจชีวิตทองทองชีวิตบ้านนาเออถึงไงนี่ หัวมัน หัวมันนี่แต่ว่าหัวยังไม่ตัดลงเรากินยอดได้ปลาง เออ เนี่ยยอด ยอดปนี้เรากินได้ปลาง เอามาจักยอดเอามาไล่ๆยอดลวกเลยจุ่มน้ำจุบ อร่อย เออ นี่แหละชีวิตบ้านๆ ลูกควักทั่ว ปลานูควักทั่ว ปลานี่บวบ อันนี้หัวมัน ถึงไอ้นี่ อย่าเต้นอ่ะ ปลูกปลาไปเลยปลูกปลาไปเลยปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอ่าเดินรอยตามในล่วง อ่าดาวรุ่งดาวเรื่องดีปลงดีปลีปลูกเป้ปลูกเม็ดปลูกให้บาไปเลยก็เรียกว่าปลูกปลูกปลูกพุงไปลุงปัตตานี อืม ไหนนี่ปลาปลานิลปลาดุกปลาจอนปลาหม้อปลาลาด อ่ายกย่อ พอได้กิน บายชีวิต บายจริงชีวิตนี่อืม น้ำในน้ำมีปลา ในหน้า ก็มีหัวก็มีหัวมันอ่าจ่าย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 เร็วจ่ายเร็ว นี่บวบ บวบ ดงเลยนี่ดอกบวบ อ่าชีวิตคนเราเอาแรงนะชีวิตคนเราเอาแรงนะ เนี่ยบายเออ ตามมาจะเติมแหลกกับอยู่ในเมือง ความวุ่นวาย กับชีวิตแบบนี้ นี่ไหม ดอกดอกฝักทั่ว เป็นเต็มแล้วปลามาจากนู่นมังจากนี่มัง นู่นบัว บัวล่วงอืม ว่างๆอารมณ์ดีๆก็เราตกเบ็ดกันตกเบ็ดต่างคำอ่า ไอ้นั่นมันจะสบายไปวันนี้แล้วเราชีวิตดีปรีดีปรี ลุยเม็ดอีติมน้ำจงน้ำจุบได้ไปน้ำน้ำน้ำที่เราอยู่ปักปักอาบจ้อยน้ำต้มกระต้มกินในเนี่ยในน้ำเนี่ยอ่าน้ำ อันนี้แต่ไหวกล้อง อันนู้นกาโปดกระยังกาโปดกาปลูก ปลูกเป้นี่ปลูกทุกอย่างนี่กินกินทุกอย่างนี่ปลูกอืม เนี่ยก็เรียกว่า เดินตามในหลวงอ่า จ่ายจ่ายจ่าย แล้วบ้านว่าไม่ใช่รถเองรถเบือนนู้